สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ยินดีต้อนรับสู่รายการมันไม่ใช่ของเล่นผม
ครับ
วันนี้กลับมากับการรีวิว ซี เอส เอ็ม วันนี้เป็นเส้นของ Kamen Rider Delta นั่นเองนะครับผม
Yeah
เดี๋ยวมาเริ่มจากตัวเข็มขัดก่อน
ครับ
อ่ะก็คือมันมีให้ทั้งหมดโอ้โหต้องบอกเลยว่าเส้นนี้แม่งใส่ถ่านมหาโหดมาก
ใช่
ก็คือใช้ถ่าน สาม เอ
อ่ะ
หนึ่งตัวอ่ะนี่
สองก้อน
สองก้อนตรงนี้
แล้วก็นี้
นี่ด้วย
สองก้อน
แล้วก็นี่ด้วย
สองก้อน
เออ
ทั้งหมดหกก้อน
โคตรเยอะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากตรงนี้ก่อนนะเดี๋ยวเราจะมาเปิดทวิตนะมันจะมี
อ่ะ
มันจะมีแสงตรงนี้
อ่ะ
เปิด แค่นี้แหละ
ครับ อ่ะ อันนี้
<laughs> อ่ะต่อมาจะเป็นอันนี้อยู่ข้างล่างอันนี้อันนี้
จับตาดูให้ดีนะ
ดูเร็วนะครับมันจะมาอย่างเร็วเลยนะปึ๊บปึ๊บแค่นั้นแหละ
อ่ะ ครับผมอันเนี้ยน่าจะเป็นอะไรที่เห็นชัดสุดแล้ว
อ่ะยังไง
พอเปิดแล้วเดี๋ยวมันจะมีไฟ
เอาละอ่ะเดี๋ยวดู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 
อ่ะเห็นนะเห็นนะจับตาดูดีนะนี่
อืมแล้วก็เกิดในในหนังถ้าผมจำไม่ผิดก็คือเนี่ยจะมีอันนี้อันนี้ที่ต้องเสียบอยู่ด้านข้างใช่ไหม
ต้องต้องเสียบต้องเสียบด้านข้าง
เสียบเสียบเสียบยังไงเสียบยังไง
นี่นี่นี่มันต้องแทงแทงเข้าไปที่รูนี้นะฮะนี่นี่เห็นนะมันจะมีรูนี้ กับไอเดือยนี้นะเนี่ยมันต้องแทงจับอย่างนี้ใส่เข้าไปก่อนปึ๊บแล้วค่อยบิดลงแล้วก็ปล่อยปึ้งนี
อืมอืม อ๋อ่ บิดลงงั้นเราโอ้โหมันกินที่อ่ะบิดไปข้างๆอย่างนี้
อ่ะ
อ่ะต่อมาฮะให้เจ้าของนะฮะวิธีเล่นคืออะไรยังไง
สาธิตหน่อย
วิธีเล่นคือมันจะเป็นลูกเล่นด้วยการแปลงร่างด้วยเสียงอะเหมือนกับในหนังเลยครับ
อ่า
มันก็จะรับคำสั่งเสียงเราแบบว่าถ้าเราจะแปลงร่างเราต้องพูดเฮนชินมันถึง
อืม
อ่ะ
จะแปลงร่าง
อ่ะ
ถ้าพูดคำอื่นมันก็จะเป็น error อย่างเงี้ยครับ
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดว่าเราอยากจะเช็คเอ้ยถ้าเกิดว่าเราอยากจะใช้ท่าไม้ตายเราก็พูดเช็คแล้วมันก็จะใช้ท่าไม้ตายอะไรเงี้ยครับ
อืม
อืม
วิธีการก็ให้กดค้างไว้ครับแล้วก็ถึงค่อยพูดพอมันพูดพอพูดลงไปแล้วมันจะมีเสียงระบบมันตอบกลับว่ามัน
อ๋อ
standing by หรือมัน error ครับ แล้ว
อ๋อ
อืม
ก็พอมันตอบกลับปุ๊บก็ปล่อยไกล
มามาลองลองลองคือเป็นระบบเสียงแม่งเหมือนในหนังเลย
เหมือนเลยเหมือนเลย
ไปเลย
ไป
อ๋อจำได้ในหนังที่เดินเดินแล้วแบบพูดขึ้นมาอย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับวสองวสอง
อืมทราบแล้วเปลี่ยน
น่าไปเถอะไปเถอะ
ได้ นะครับผมอ่ะเหนียวแล้วพูดนะ
มึงพูด <laughs> มึงอย่าพูดดิ
ลืมลืมลืมเฮนชิงอ่ะไม่ได้ผมว่ามันอยู่ที่สำเนียงเว้ยสำเนียงผมมันไม่ญี่ปุ่น
มึงดูกูกูรู้กูเรียนมากูดูดีวีดีมาห้าหกรอบกูรู้เออเดี๋ยวมึงดู
นะ โอ้โหขนาดนั้นเลย ดีวีดีภาคญี่ปุ่นเหรอ
ครับสิแน่นอนผมไม่ดูภาคไทยผมดูซับ
อ่ะครับครับ
เห็นชินคอยทีคอยทีแม่งเครื่องไม่ดี
สำเนียงพี่เหมือนสุพรรณเลยอะ
<laughs> ดูสำเนียงญี่ปุ่นเห็นชินหนึ่งอ่ะเอา
พี่ให้ต้องให้คนญี่ปุ่นของจริง
เฮนชิน
นี่เป็นไงรอบเดียวอยู่ไหนไหนใส่ข้างใช่ไหม
เฮ้ย นี่เนี่ยเสียบเสียบ
เฮ้ย
เอ้ยเส้นสีขาวขึ้นจุ้ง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 
เท่ เป็นเดลต้า
เฮ้ยทำไมพูดสำเนียงได้เราดู เอ วี บ่อยป่ะ
อ๋อไม่บ่อยเท่าไหร่
ไม่บ่อยเท่าไหร่แสดงว่ามี
<laughs> เขาเขาพูดเป็นเขาไม่เหมือนเราเราดูเราดูอย่างเดียวเขาเขาเรียนมา
อ๋อ เหรอเอานี่เรียนมาจริงเหรอเนี่ย
ครับ
คิโมจิ
เอาตายแล้ว
อ่าแปลว่าความรู้สึกครับ
<laughs> เฮ้ยจริงเหรอ
จริงถ้ารู้สึกดีมันจะอุทานว่าคิโมจิ
จริง ก็ คือถ้าคิโมจิเฉยๆแปลว่าความรู้สึก
อืม
แต่ที่เราได้ยินกันบ่อยๆเนี่ยมันเป็นสองคำครับมันคือคิโมจิกับคำว่าอี้อี้เนี่ยแปลว่าดีครับ
อ่า
พอคิโมจิกับอี้รวมกันมันถึงจะเป็นเสียงยาวเป็นคิโมจิก็แปลว่ารู้สึกดีครับ
โอเค นี่ไงได้ได้รีวิวของเล่นแล้วได้ความรู้ไปในตัว
เนี่ย สุดยอดสุดยอดนี่ก็เพิ่งรู้นะว่ามันอ๋อมันต้องมีที่มันแบบพูดพูด
คิโมจิ
ดาราเขาจะชอบแบบลากเสียงไง
เออคิโมจิเออ
ใช่ไหมในหนังที่เราดูเออคิโมจิ อ๋อมันด
อ้าวมันไม่ได้แปลว่าเสียวเหรอ
ี
ไม่ฮะก็เออมันก็
มันคือรู้ดีจังเลยอะไรประมาณนั้นน่ะ
มันแปลว่ารู้สึกดีครับ
อ้าวแล้วเสียวภาษาญี่ปุ่นคืออะไร
อารมณ์ว่าฟินอารมณ์ว่าฟินครับ
อ๋อเหรออ้าวผมเข้าใจว่ามันคือเสียวตลอดเวลาคิโมจิ
ถ้า
ไม่ใช่
คือคือมันมันจะแบบไม่ได้มีแปลตรงตัวขนาดนั้นนะฮะ
เหรอแล้วญี่ปุ่นคำว่าเสียวคืออะไรอ่ะ
ใช่ครับ
ก็ไม่มี
เสียว
ไม่มันมันพูดเป็นมันเป็นการบอกความรู้สึกมากกว่าเหมือนเวลาโดนตบหัวแล้วก็ตะโกนว่าอิเต้ อิไตนั่นคือโอย
อ๋อ
อีคำว่าอิไตมันแปลว่าเจ็บครับแต่ถ้าเกิดว่ามาเป็นบริบทบ้านเราอุทานอิไตก็จะกลายเป็นโอย
อ่า
<laughs> เข็มขัดครับ เข็มขัดครับ หัวผมไม่ได้ไม่ไม่ได้คิดถึงญี่ปุ่นแล้วผมคิดไปอย่างอื่นแล้วครับ
ไอ้เหี้ยสึกถามจริงจังเลยอ่ะต่อจ้ะต่อ
โอเค
เพราะมันแล้วยังไงต่อ
ครับผม
พอแปลงร่างเรียบร้อยแล้วนี่ทีนี้ไอ้ตรง อันนี้มันก็จะกลายเป็นอาวุธครับ
อ่า
อ่าโอเค
มันก็จะเป็นอาวุธหลักของเดลต้าก็จะกลายเป็นปืน
ออกอาวุธออกอาวุธ
ที่พัฒนามาเป็นชุด
อันนั้นดิจิมอน
นี่
เอ้ย
อ๋อนี่ แล้วไงต่อ
ก็
เราก็ยิงเลย
ยังยิงไม่ได้ครับมันจะต้องให้คำสั่งมันก่อนว่าเป็น
เอ้า
fire
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะคือจะยิงนี่แม่งก็ต้องสั่งอีกเหรอ
ใช่ครับ
จริงเหรอนี่ทำไมผมจำไม่ได้ในซีรีส์มันต้องนี่พูดเหมือนเหรอ
พูดนะครับถ้าผมจำไม่ผิด
เหรอ โอ้ย
คือไอ้ fire อาจจะเป็นแบบมันมีมันมีกระสุนหลายรูปแบบไงบางทีมันอาจจะมามันอาจจะยิงเฉยๆก็ได้ในในในซีรีส์นะ
อ๋อ เหรอ อย่างนี้คนพูดนี่ถ้าเกิดเหตุการณ์จริงแล้วพูดมา error มาก็ตายเลยนะเนี่ย
ตายดิ
วิ่งวิ่งหนีก่อน
ขอโทษแต่เข็มขัดเส้นนี้นะถูกผลิตมาเพื่อให้ใครใช้ก็ได้
อืม ทำไมอ่ะ
ในหนังในหนัง
อ๋อในซีรีส์ใช่ไหมอ๋อเอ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 อ
ในซีรีส์เออใครก็ใช้ได้เพราะนั้นการ error คือเขาใส่มันอย่างนั้นเอง
เมื่อกี้ปูยังแปลงร่างไม่ได้เลย
อ่ะมึงลอง fire
ทำยังไงครับเหมือนเดิมเหรอ
อยู่ในกฎเหมือนเดิมเหมือนเดิม
fire ภาษาญี่ปุ่นคืออะไร
ไฟอ่ะ
ไฟยา ได้ชัวร์ ไฟยา
เฮ้ยยิงได้ยิงเลยยิงยิง
กระสุนหมดครับเสียงนี้กระสุนหมด
อ้าว เชี่ยอ่าหมดแล้วไงต่อ
ไอ้สัตว์ยิงหมดแล้วไงต่อ
กดแล้วชาร์จบอกว่าชาร์จ
อ่ะพี่ลองนี้ชาร์จ
ให้คนเรียนมาอย่างเงี้ย ชาติ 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 ชาติ
<laughs> ทำไมมันเงียบ
ทำไมมันไม่ตอบวะ
ทำไมมันเงียบ
เออ
ชาร์จ
อ๋อ
เอ้ ยโอ้โหเป็นไงอะ เฮ้ย นินจาแบบสำเนียงมันแบบมันมันต้องเข้าถึงจริงนะ
ชาติ
เฮ้ย
อืมได้อยู่ครับ
ชาร์จ
ว้า
มันต้องมันคือชาร์จจึใช่ไหม
ย
มันจะเป็นถ้า สั้นเอ่อช้าช้าช้าๆเลยคือ ชาจิ
ชาติ
จ้าจิ
ชาติจี
จ้าจิ
อ๋อเหมือนเหมือนคำว่าชาติชาติ
เอ็กเซนเนี่ยเอ็กเซนจึ เออมั้ง
จ้าจิ
ชาติจี
มึงพูดเป็นเอ็กเซนฝรั่งเลย
เหมือนพัฒชาติได้ไหม พัฒชาติ
ไอ้สัตว์ชื่อกูได้เว้ย เดี๋ยวเรียกชื่อกูแล้วฆ่ากูเหี้ยไอ้เนรคุณ
<laughs> แล้วยังไงต่อไงต่อมันมีอะไรบ้าง
แล้วมันมีอะไร
แล้วทีนี้คือมันมีพวก option เสริมอย่างแบบว่าเราสามารถเรียก Jet Striker ก็ได้ครับไม่ได้มีแค่แบบ
เรียกไงตะตะโกนอะไร Just like girl
เอ่อ Flyer ต้องพูดรหัสมันครับจะเป็นแบบอ่า
อ๋อ
three eight two one เนี้ย
อ่า
three eight two one
เฮ้ยเสียสวง
เอ้ย มันไม่ใช่มันมันไม่ใช่มันเหมือนมันออกเสียงมันไม่ใช่เหมือนภาษาอังกฤษนะ
ไม่ใช่สำเนียงญี่ปุ่นไง
ใช่
อืม
อ่าทีนี้เสียงมันจะเป็นเสียงตอนขึ้น Jet Striker แล้ว
อ่า
อ๋อนี่ไงมาแล้วมาแล้ว
แล้วก็ ถ้าเรา ดันขึ้นมันจะเป็นเสียงตอนยิง missile
เฮ้ย
นี่ยิงเป็นชุดเลย
เย้
แล้ว ถ้าเกิดว่าเราอยากลงแล้วก็ เอ่อกด เอ่อ ผมจำผิดครับถ้าถ้าเกิดว่าอยากหยุด Jet Striker แล้ว
เอาออกมาหมดเลยทีนี้
อ่ะ
อ่าหยุดแล้ว
อ๋อเอ้ยเมื่อกี้คืออะไรอ่ะมันคือเพลงเหรอหรือยังไง
อ่ามันคือเพลงครับคือ
อ๋อนี่ใช่ไหม
สองปุ่มนี้จะเป็นปุ่มเพลงกับปุ่มเสียงนักแสดงฮะ
เอออ่ะไหนให้ดูใหม่ไหมนอกจากก็คือจะมีปุ่มลั่นไกตรงนี้แล้วใช่ไหมมันจะมีอีกสองปุ่มตรงนี้
อ๋อ เออ เออ
อ่ะนี่คือปุ่มอะไรเพลงเหรออ่ะลอง
อันหน้าเพลง
เพลงประจำตัว
อันนี้เพลงตอนออฟเฟนออกมาใช่ไหม
เอาจริงเหรอ แล้วเปลี่ยนเพลงไงกดทีนึงเนี้ย
กดทีนึงก็จะหยุดแล้วกดอีกทีจะเป็นเพลง
อ๋อ
มาแล้วมาแล้วน่ากลัวชิบหาย
ไม่มีเพลงพระเอกเลย
นี่
มีเพลงอะไรอ่ะ
นี
เฮ้ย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 
่ justify
เฮ้ยเพลงเยอะไหมเนี่ยมีกี่เพลงวะเนี่ย
สี่ห้าเพลงครับผม
โอ้
จำไม่ได้เหมือนกัน
อ้าวปุ่มนี้ปุ่มนี้เป็นเป็นนักแสดงอ้าวงี้มันแปลได้หลายคนมันมีเสียงใครบ้างวะ
ผมน่าจะเป็นเสียงนักแสดงนะ
นั่นดิ
จะมีสองคนครับดากอนอัฟเฟนอกกับฮิเอ่อฮิมิมิฮาระครับ
ไก่มิฮาระ
だって俺がいたってどうなるもんでもない。
อันนี้ใครวะอันนี้มิฮาระ
นี่แหละ
それに忘れたいんだ、流星塾のこと。
เขาพูดว่าอะไรวะ
ขออีกที
俺ただ普通に生きていきたいんだ。
เขาบอกว่าอยากจะลืมเกี่ยวกับเรื่องของโรงเรียนริวเซครับเพราะว่าอยากจะใช้ชีวิตตามมนุษย์ปกติ
อ๋อ
เทปนี้ไม่มีแปลมั่วนะฮะ ไอ้ครับ
俺は関係ない。俺はもう流星塾とは関係ないんだ。
แปลว่าอะไรครับ
ฉันเนี่ยนะกางกางเกงใน
แล้วเมื่อกี้พูดอะไร
เขาบอกว่าฉันเนี่ยไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวกับโรงเรียนริวเซแล้วไม่ต้องมายุ่งอยากจะ
อ๋อ
เอ่อฉันอยากอยู่คนเดียวอะไรเงี้ย
อ๋อเขาเป็นอะไรกับโรงเรียนวะ
ไม่มันเป็นคนขี้กลัวตอนแรกมันไม่ยอมแปลงร่าง
อ๋อ
俺は帰るんだ。家に帰るんだ。
อันนี้เขาบอกว่า
อินุยเป็นปีศาจเหรอ
อ๋อไม่ใช่ครับไม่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 เกี่ยวกับอินุอิแล้ว
อ้าว
เขาบอกว่าเออเขาไม่เอาแล้วครับเขาอยากกลับบ้านครับ
อ๋อ จริงมันพูดอย่างนี้จริง
กลับกลับบ้านไปไหนอะ
กลับบ้าน
มันจะกลับบ้านเออมันไม่อยากสู้มันจะกลับบ้านไอไอ
อ๋อคือไม่อยากสู้แล้ว
คุสกะต้องไปบอกว่าต้องสู้เพราะไม่งั้นมึงก็ไม่มีบ้านให้กลับเหมือนกัน
อ๋อ
คือมิฮาระมันกลับบ้านทั้งเรื่องครับ
อืม มันใช้เข็มขัดแล้วมันก็ไม่เอาไม่เอาคืนคืน
ไม่คือเมื่อกี้เมื่อกี้บอกว่าอะไรโอ้ฉันจะสู้แล้วไม่เอาสู้แล้วจะกลับบ้าน
จริงคือในเรื่องมันเป็นคือกว่ามันจะยอมใช้อ่ะมันนานมาก
เหรอ
เออ
草加の言う通り、
เมื่อไหร่มันจะใช้เนี่ย
もう戦わなければならないのかもしれない。
อันนี้อันนี้เขาเขาเริ่มฮึดแล้วครับเขาบอกว่า
เริ่มพื้นละ
เขาบอกว่าอย่างที่คุสกาบอกเนี่ยผมอาจจะต้องสู้จำเป็นต้องสู้จริงๆก็ได้
แสดงว่าเสียงต่อไปนี่แม่งต้องสู้แล้ว
やってみるさ。
จะลองดู
何ができるかわからないけど。
กว่าจะได้กว่าจะเป็น
ถึง ยังเขาเขาพูดไม่จบเมื่อกี้เขาบอกจะลองดูถึงแม้ว่าจะไม่รู้ว่าจะทำอะไรได้บ้างก็เถอะ
แล้วต่อมาที่ว่ามันมีอีกเสียงหนึ่งทำยังไงอะ
คือตอนนี้มันเป็นเสียงของมิฮาระอยู่ครับ
อ่ะ
ครับ
แล้วก็เราสามารถเปลี่ยนเป็นเสียงของ Dragon of Fenox ได้ครับก็คือกดปุ่มนี้ค้าง
ปุ่มเสียงคนค้างไว้
ให้มันมีเสียงอย่างนี้ตอนนี้ก็จะเปลี่ยนเสียงแล้ว
อ๋อ
教えてよ。
อ๋อ
何がそんなに
แปลว่าอะไร
นั่นนี่นั่นโน <laughs> แปลว่าอะไรวะ
เขาบอกว่าบอกหน่อยสิมันสนุกขนาดนั้นเลยเหรอ
อืม
อืม
どう？最近なんか面白いことあった？
เป็นไงช่วงนี้มีอะไรสนุกสนุกบ้างเปล่า ครับ นี่ช่วงนี้มีเปล่า
ไอตอนแห่แห่นี่ต้องเหมือนต้องเอามือไปไถให้มันเป็นหินเป็นทรายๆอ่ะ
No
อ๋อเสียงเสียงเสียง
ไอตัวตะขาบใช่ไหม
เออ
เขาจะดูแบบนี่เนาะแบบเหมือนแบบ
โรคจิตโรคจิต
เย็นเย็นเออ
เออเย็นเย็นโรคจิตเหมือนโอจานิดนึงไหม
เออจริงๆไอ้น่าจะตอบไปนะมันชอบถามหาว่าแบบมีอะไรสนุกสนุกไหมล่ะก็ตอบไปดิดูมันไม่ใช่ของเล่นๆไงครับเอ้
เอ๊
ย
tie-in tie-in อ่ะแล้วไงต่อ มันก็มันเล่นเล่นก็คือนอกจากว่าทำเสียงทำอะไรนี้ถ้าไม่ตายทำยังไงดีกว่าอยากรู้ถ้าไม่ตาย
ก็เสียบเสียบต้องแปลงร่างมึงต้องแปลงร่างก่อน
ทำไม่ตายแปลงร่างก่อนแปลงร่างก่อน
ต้องใช้เสียงแบบมันด้วย เฮนจี
ไอ้ศาสตร์แปลงร่างได้แล้ว
กูเป็นคนเลวนี่เอง
เสียบ เสียบ
กูเป็นคนเลว
อ่ะทีนี้จะใช้ท่าไม้ตายนี่ต้องอันนี้ออกมา เอาเมมออกมา นี่แล้วก็เอาเมมใส่เข้าไป นี่นะฮะใส่เข้าไป ปึ้ง
เฮ้ย
ต้องพูดว่าอะไรนะ
เช็ค
เช็ค
เออ
เช็คเหมือนเช็คบิลเนี่ยเหรอ
เออ
ใช่ครับ
เช็คบิล
ถุยไม่มี
เช็ค เช็คสิ อ่ะ
ต้องให้ถึงมือกูตลอดเลย
เอาสำเนียงสุพรรณพี่อ่ะ
เช็ค
เฮ้ย โอ้โหได้ มันจะมีแสงนะครับมีแสงครับผมมีแสง
ไม่เห็นอะไรเลย
เอา เฮ้ยมาแล้วนี่นี่ กระปิ้นเลยเมื่อกี้ มาพี่ พี่พี่พี่ยิงสิอย่างงี้อ่ะให้กล้องเห็น
อ่ะ
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมปิดไฟให้
ทาง อ่ะปิดไฟนะ
เร็ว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 
อ่ะอ่ะปิดไฟครับปิดเลย
เช็ค
เอาเลยฮะ
อืมเอ้ยชัดขึ้นชัดขึ้นนิดนึง
คือมันจะเป็นตอนกระโดดถีบครับ
เออ หายไปแล้ว
เฮ้ย
โอ้ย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 
สควิดเกม
ปืนใหญ่เนี่ยยิงไม่ได้นะ
ครับ
ฮะ
ถ้าไม่ตายอย่างเดียว
ใช่ฮะ
เอาเหรอ
เออถ้าจะยิงปืนธรรมดานี่ต้องต้องเอาไอ้เมมออกให้ปืนปืนเป็นปืนสั้น
อืม
โอ้ไม่เท่เลยอันนี้มันเท่เนาะน่าจะยิงได้
กะตายอะไรไงก็ทำให้ตายก็คือตายแล้วไงไม่ต้องใช้อะไรต่อแล้ว
เออเนาะ
กลับกลับบ้านเลย
เออเอามิฮาระได้กลับบ้านแล้วนี่หว่า
ได้กลับบ้านสมใจ
ยินดีด้วยนะมิฮาระนะได้กลับบ้านแล้ว
<laughs> มีมีอะไรจะเสริมไหมมันมีอะไรแบบที่แบบเป็นกิมมิกอะไรแบบของเดลต้ามีไหม
มีไหม
มีครับมี
คือ
อ่าถ้าเกิดว่าเมื่อกี้เราอยู่ในโหมดมิฮาระใช่ไหมฮะ
ครับ
อันนี้เราอยู่ในโหมดดราก้อนอเฟนอก
ครับ
ถ้าเกิดสมมติว่าเราเดี๋ยวนะครับกลับร่างคน คือถ้าเกิดว่าเรากดปุ่มสองปุ่มนี้พร้อมกันนะฮะ โดยที่แบบเราไม่ได้แปลงร่างเนี่ย มันจะเป็นเสียงตอนแปลงร่างเป็นอัลเฟนอก
อ๋อ
แต่ถ้าเกิดว่าเป็นของมิฮาระมันจะเป็นเสียงตอนแบบแปลงร่างแล้วแบบมีไฟช็อตแปลงร่างไม่สำเร็จครับ
อ๋อ
อืม
แล้วเมื่อกี้กดไปทีคือแปลงร่างเป็นอัลเฟนอกแล้วถ้ากดอีกทีนึงก็คือแปลงร่างกลับเป็นคน
คือล่าง
อ๋อ นอกจากเสียงแปลงร่างเข็มขัดเป็นเดลต้ามันยังมีเสียงแปลงร่างเป็นอัลเฟนอกด้วย
อืม
แล้วก็มันจะมีอีกโหมดหนึ่งคือแบบเผื่อว่า เราไม่อยากพูดแบบเราอยากพูดอะไรก็ได้อย่างเงี้ยครับมันมีโหมดที่สามารถพูดอะไรก็มันก็จะแปลงร่างได้เหมือนกัน
จริงเหรอทำไงอ่ะ
ครับ ก็ปิดก่อนทีนึงฮะ แล้วก็กดปุ่ม
กดปุ่มคนคนพูด
ไอ้ปุ่มเสียงพูด
อ่า
แล้วก็เปิดไมค์
ค้างไว้ อ๋อเชี่ย มันแบบหืมมันมีกลโกงกลไกอะไรเยอะอย่างนี้นะ
เนาะ ปุ่มมีแค่นี้กูก็ต้องใช้ให้หมดนะ
ไม่เหมือนสูตรเกมเลยคือแบบเป็นสูตรลับอ่ะคือถ้าเกิดจะกดนี้ค้างไว้อะไรอย่างนี้นะเออ
เออ ตั้งงอย ยังแปลงได้
นึกภาพว่าอยู่ในหนังแล้วต้องพูดอย่างนี้
ยิงปืน
เฮ้ย อ๋อเอ้าแล้วแล้วมันรู้ได้ไงอ่ะ
อะไรก็ได้ครับ คือ
หมดแม็ก
ถ้าเป็น
เฮ้ย
ถ้าเป็นเวอร์ชันอ่าถ้าเป็นโหมดเนี้ยครับเสียงมันจะแบบเรียงตามลำดับ
อ๋อแล้วต่อไปก็เป็นโมไซค์อะดิ
พูดทีแรก พูดทีแรกตอน พูดทีแรกตอนยังไม่แปลงร่างก็คือเป็นแปลงร่าง ใช่แต่ว่าเอ่อข้อเสียก็คือเรียกมอเตอร์ไซค์ไม่ได้ครับโหมดนี้
เอ้า แล้วพี่พูดต่อไปเป็นอะไร
พูดต่อไปก็เป็น
ปืน
ปืนครับแล้วก็ถ้าเกิดเรายิงไปแล้วมันก็จะเป็นชาร์จให้
อ๋อ
แล้วก็ถ้าเกิดเราเสียบ memory เข้าไปก็จะเป็นเช็คเป็น burst mode เอ้ยไม่ใช่เป็น
สองหลึง
ไม่ตาย
เออแต่นี่ก็ง่ายอย่างงี้ง่ายนะไม่ต้องมันก็ไม่ error เออเออเข้าท่าดีนะ
แต่เรียก Jet Striker ไม่ได้นะ
อืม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 
ตชดสะพายเป้
ผมไม่ตายไหมครับ
เอ วี Collection
เข้าเข้าบ่อยแล้วเข้าบ่อยแล้วนี่คือเว็บเว็บหลักเลยฮะ แหมแหมมาเต็มเลยแหมแม่งกบเกลื่อนกบเกลื่อนรู้เลยไม่กล้าเข้าเว็บไหนอะรู้เลย
หมดยัง
ก็คร่าวๆก็ประมาณนี้แหละครับ
เออหมดเถอะก่อนที่เขาจะรู้ว่าจริงๆกูเป็นยังไง
เข้าอันนี้ จริงๆมันก็คงจะมีเสียงคนเสียงอะไรที่มันเยอะกว่านี้แล้วก็คำสั่ง
ใช่ครับ
ที่มากมากกว่านี้ป่ะใช่ไหมในความเป็นจริง
ใช่ครับมีมากกว่านี้อย่างคำสั่งมันก็จะมีแบบคำสั่งอื่นที่เรียก Jet Striker ได้เหมือนกันที่มันไม่ใช่ไอ้ ทรี เอท ทู วัน อย่างเงี้ยครับ
อ่า
หรือว่าเสียงคนนี่ก็มีเยอะประมาณนึงเลยครับตั้งสองเสียงครับ
อืมก็คือเป็นสองคนแต่ว่าเป็นคำพูดที่แบบอยู่ในซีรีส์แหละ
Dialog หลายอัน
ใช่
เออ ก็ฟังคนเปิดกันมันอ่ะทั้งเพลงทั้งอะไรไอ้ลงตรงนางหมด เฮ้ยเออเราพูดลืมพูดถึงนี่เนาะ เพราะว่าปืนจริงๆมันออกแบบมาเป็นกล้อง Handycam ใช่ไหม
Handycam อ่า
เนี่ย
มันเห็นมันมีปุ่มเลยมันกดแล้วมันมีเสียงไหม
ไม่มีครับเป็นปุ่ม dummy เฉยๆเลยครับกดไม่ได้
แต่มันมีปุ่มนะปุ่ม ปุ่มนิ่มๆอ่ะเห็นไหม
เฮ้ยมันเป็นปุ่ม dummy ว่ะ
เออ
ไพ่
อ๋อ ไปไม่ทันเลยรับไม่ทันเลยว่ะไม่รู้รับยังไงเลยอ่ะเอางี้ดีกว่าถามก่อนในฐานะที่พี่ดูซีรีส์พี่ว่าเส้นนี้เหมือนไหมเหมือนถอดจากซีรีส์เลย
เหมือน
โอเคเลยใช่ไหม
เหมือนเหมือนกว่า ดีเอ็กซ์
อืม
อะ
ฮะ
เหมือนกว่า ดี เอ็กซ์
อ๋อ เพราะมันมัน ดี เอ็กซ์ อ๋อมันก็มีทั้งเข็มขัดมีอะไรมีแล้วแต่ปืนมันใหญ่นี่นี่รู้สึกว่า
ใช่ใช่
ถ้าเทียบกับที่ผ่านมาคือมันจะเป็นอาวุธมันจะไม่เท่าหนึ่งต่อหนึ่งมาอันนี้มันใหญ่กว่าวะหรือว่า น่าจะประมาณในซีรีส์เลย
ก็น่าจะประมาณนี้ป่ะ
ปกติ ซี เอส เอ็ม เขาก็จะผลิตให้มันใกล้เคียงในทีซีรีส์ที่สุดนะ
ใกล้เคียงกันเออ
เออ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 
ถ้าพวกปืนนะยังพอเหมือนอยู่นะฮะแต่ถ้าเกิดเป็นพวกดาบจะสั้นกว่า
เออ
เหมือนไอ้ดาบเบรดงั้นนะ
อ๋อ
ใช่ครับ
ปลายปลายมันจะสั้นหน่อย
อืมแต่รู้สึกเออนี่มันหนึ่งต่อหนึ่งของจริงนะตอนแรกคิดว่าเหมือนจะไม่มีเหมือนจะไม่ค่อยมีลูกเล่นนะแต่กลายเป็นโอ้โหแม่งลูกเล่นเยอะเหมือนกันนะ
อืม ใช้สักคุ้มใช่
ไฮเทคอะไฮเทคอะเป็นระบบเสียง ครับผมยังไงก็ยังไงเดี๋ยวเรามีเส้นต่อไปให้ได้รับชมแน่นอนครับผมแต่แต่แต่จะเป็นเส้นอะไรยังไงเราดูติดตามตอนต่อไปครับ
ครับผม ว่าป่านนี้เขาน่าจะรู้แล้วมั้งพูดถึงบ่อย
ครับผมไงขอบคุณนินจามากที่เอาเข็มขัดมาให้เรารีวิวนะครับ
ๆครับผม ครับผม
ขอบคุณที่เชิญมาเหมือนกันครับขอบคุณครับ
ครับผม ยังไงเดี๋ยวรอดูเทปหน้าครับ
ครับ
อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ทุกช่องครับผม
ครับกดอะไรมั่ง
กดสั่นกระดิ่งแล้วก็แชร์ไปเยอะให้พวกให้โลกใบนี้รู้ว่ามีรายการแบบนี้
นี่
โอ้โห
เป็นไง
สุดยอดครับสุดยอดครับ
สุดยอ
สุดยอดครับ
ด
ครับผม
ไป
เดี๋ยวรอดูคอสเพลย์ตอนต่อไป <laughs> รู้สึกว่ามีเจ้าของมารีวิวด้วยแล้วรู้สึกเร็วดีนะครับ ครับผมยังไงขอตัวลาไปก่อนครับบาย
สวัสดีครับ
จะเอาอะไรก็พูดลงไป
อ๋อ
ฝากซื้อกาแฟโอเลี้ยง
ได้เลย
ได้
ก่อนพูดคือเหนี่ยวไกค้างไว้ฮะแล้วพอ
อ๋อเหรออันนี้ นี่นะฮะ
พอพูดพอพูดปุ๊บมันจะมีเสียงตอบมาว่าเป็น standing by หรือว่า error ถ้าเกิดว่าเป็น standing by เราก็ปล่อยไกมันจะเป็นเสียงรอแปลงร่างแล้วเราก็เสียบเข้าไปที่ตัวนี้
อืม มา กดค้างนะครับ
เดี๋ยวไปเอ่อดัน
อย่าดันไอ้นี่ขึ้นสิอีบ้าเอาใหม่
ดัน
มันคืออะไรอ่ะ
ดันเสาอากาศขึ้นจะเป็นคนโทรเข้าครับริงโทน
อ๋อ
รับรับรับสายรับสาย
รับเหนี่ยวไกแล้วก็รับสาย
ฮัลโหล